แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะคะ ขอให้อดทนรอ บางคนอาจจะเป็นช่วงหยุดพัก ช่วงหยุดงาน ช่วง นอนพักฟื้นสุขภาพ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตคุณหยุดชะงัก และต้องอดทนรอจังหวะเวลา มันยังมีความลับของโชคชะตาบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถไปหรือเดินทางไปในที่ที่คุณอยากไปในช่วงเวลานี้ แต่รอไม่นานค่ะ มันจะมีบางอย่างที่เป็นกุญแจของคำตอบ บางคนอาจจะอยากเดินทางไปหาญาติพี่น้อง หรือเดินทางไปหาคนรักนะคะ ช่วงนี้รับผิดชอบหน้าที่และอยู่ในการพักฟื้นของคุณให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะได้มีโอกาสในการเดินทางแน่ๆ เพราะงั้นวางใจไว้ใจสบายใจ มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะยังไม่โอเค ถ้าคุณเดินทางตอนนี้ เขาก็เลยเหมือนให้คุณรอไปก่อน หรือว่าให้คุณหยุดพักสังขารร่างกาย เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมกว่า มันจะเป็นช่วงที่โชคชะตาเปิดนะคะ